ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดี พี่น้องสุขคน สวัสดีวันเสาร์นะครับบางท่านก็หยุดบางท่านก็ไม่ได้หยุดนะครับสำหรับ ท่านที่ทำการทำงานเนาะ บางท่านก็หยุดก็มีเวลานะครับเข้ามา คำนวณมาวิเคราะห์นะครับกับการเสี่ยงโชคนะครับ อันนี้เป็นชุดโครงสร้างเด้อโครงสร้างจะลงให้ตลอดนะครับ ให้แคปหน้าจอแล้วก็ไปหาวิธีตัดวิธีคัดนะครับหาวิธีตัดวิธีคัด มันออกแน่แหละในเนี้ยนะแต่ไม่รู้ว่าชุดไหนนะครับ บางท่านก็บอกว่ามันเยอะไป ใครก็ทำได้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่บางท่านก็เห็นว่ามันมีประโยชน์ นะครับเพราะว่ามันเข้าทุกงวดนะครับ เข้าทุกงวดถ้าไม่มีในนี้นะโอกาสมันน้อยมากนะครับถ้าไม่มีในนี้โอกาสมันน้อยมากนะครับ บอกไว้ก่อนเนาะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่แต่ท่านที่ติดตามอยู่ก็จะรู้ดีนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะเอา ตัวเลข4ชุดบนล่างมาฝากนะครับ4ชุดบนล่างมาฝาก อันนี้เป็นเลขล่าง นะเดี๋ยวผมจะเขียนใส่ตรงนี้เลย นะครับ เพราะว่าบางท่านก็ติดตามไอ้ เลข4ชุดนี้อยู่นะครับ4ชุดนี้บางท่านก็ติดตามอยู่ แต่มันก็ดีนะผมว่า ไอ้4ชุดบนล่างชุดเนี้ยมันเอาไปตัดได้นะครับ อาจจะนะมาตรงหรือ มาใกล้เคียงแค่นั้นเองนะครับ มีท่านก็ ถามเข้ามาอยู่นะครับ4ชุด บน ล่าง นะ อ้าวทำไมไม่บนก็บนเลยทำไมไม่ล่างก็ล่างเลยเดี๋ยวบางท่านก็จะ คิดอีกนะครับก็แล้วแต่นะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะครับผมไม่ได้ว่าอะไร นะ <coughs> ให้4ชุดบนล่างนี้นะครับไป เราก็เอาไปตัด แล้วก็เอาไปยังไงล่ะ คือ มันจะไม่ค่อยออกตรง นะครับไม่ค่อยจะออกตรงมาอาจจะเพิ่มแต้มลดแต้มนิดนึงนิดเดียวนะครับเพิ่มแต้มลดแต้มนิดเดียวแค่นั้นเองนะ ถ้านะครับ ผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมจะเขียนให้ ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะเป็น0 01นะมันจะมี4ชุดนั่นแหละแต่ผมจะได้01มันออก00งวดแรกที่ให้มันเป็น89มันออก79อย่างนี้นะ ให้อันนี้คือตัวให้นะ89นะครับแต่มันออก79แล้วก็มาให้01มันออก00อย่างนี้ นะครับเนี่ยมันจะประมาณนี้ แล้วก็มามันออกอะไรอีกล่ะ ผมไม่ได้เก็บไว้นะครับไอ้เลข4ชุด แต่หลายๆท่านก็น่าจะติดตามอยู่นะครับ เอาไว้ มันจะ ลดแต้มหน่อยนึงแต่งวดที่แล้วนี่32ตรงนะ งวดที่แล้วนี่32ตรงนะครับ งวดนี้ นะครับ ไอ้เจ้าเลข4ชุด ก็คือ54แล้วก็ มีตัวนี้10 41แล้วก็ อันนี้เป็นเลข4ชุดนะครับ เลข4ชุด มันจะมาชุดไหนมันจะมาตรงอีกไหม มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เลข4ชุดนี้ ถ้า อย่างเนี้ย54 54มันตรงก็มีแล้วก็เป็นอาจจะเป็น55นะถ้าเกิดว่ามันมาล่าง นะครับ อย่างเลข4 4 1ไม่มีนะ01เขาจะ ไม่ ลดเยอะกว่านี้ ไม่เพิ่มเยอะกว่านี้นะ ถ้าพี่น้องสังเกตแล้วก็พี่น้องที่ติดตามอยู่เลข4ชุดนี้นะครับก็เอาไปเทียบกับ ผมว่าน่าจะเทียบกับชุดโครงสร้างดีกว่าเนาะ อย่างใกล้เคียงกับ54มันมีเลขตัวไหนบ้างนะครับ ถ้าเป็นเลขบนก็ เลขบนผมติด54อยู่เหมือนกันนะเลขบน45 54นะครับ85ติดอยู่เลขบนอยู่เหมือนกันแต่เขาจะมาตรงอีกหรือไม่ผมก็ไม่รู้นะครับ54 45กับ85ซึ่งมันอยู่นี้54 45 81นะครับ นี่ มันจะติดอยู่ชุด2ตัวบนด้วยนะครับเป็น85 45 54อย่างนี้ มันติดอยู่บนล่างด้วยนะครับ แล้วไอ้015นะครับคิดว่าจะมา ไม่10ก็หน่วย บนนะครับ ผมเคยทำคลิปไปให้แล้วนะก็เลยเน้นไปก่อนที่ว่า50 51ให้กลับตัวด้วยนะครับ0นี่เด่นนะครับ0นี่เด่นมาก เด่นบนเด่นล่างเลยละ0สำหรับผมนะ แต่0 50นี่ไม่ได้จับใส่เลขล่างนะครับเนี่ย41อาจจะเป็น50อย่างเงี้ย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ เลข4ชุดนะให้แคปหน้าจอนะครับอยากให้แคปหน้าจอไว้ทุกงวด ผมลงมาให้ รู้สึกจะ5งวด6งวดแล้วล่ะนะครับ ก็ลดไปแต้มหนึ่งงวดเมื่อกี้อีกตัวที่ลดมันจะเป็น52หรือยังไงนี่แหละแต่มันออก63นะใบอยู่ไหนไม่รู้ผมไม่ได้เก็บไว้มั้ง ไอ้ที่ว่าเป็นเลข มันจะลดไปแต้มหนึ่งนะ ผมไม่ได้เก็บ สถิติเก่าๆไว้ให้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ เดี๋ยวผมหาก่อนถ้าเจอก็ถือว่าเจอไปถ้าไม่เจอก็ แล้วไปแล้วกัน ผมอาจจะทิ้งไปแล้วล่ะใบเก่ามันนะครับ บางท่านก็ติดตามอยู่ก็ สำหรับเลขตัวนี้อ่ะน่าจะทิ้งไปแล้วเนาะ หาไม่เจอนะครับก็ไม่เป็นไร ก็เอาตามนี้นะครับ ย้ำว่า <coughs> งวดที่แล้วมันออกตรงนะครับแต่ก่อน4งวด5งวดที่ผ่านมาเขาจะ ลดนะไม่รู้จะเอาคู่ไหนไปลดเหมือนกัน นะครับ ลด1แต้ม อย่างเงี้ยอย่างงวดที่แล้วนี่มันก็ถ้าตัวลด รู้สึกจะว่าจะเป็น52แต่เขาออก63ด้วยยังไงนี่แหละผมก็จำไม่ได้เท่าไหร่แต่32มาตรงนะครับงวดที่แล้ว ก็ลองดูนะครับเอาไปลดเอาไปเพิ่มดูนะเป็น4ชุดบนล่างหรือว่าซื้อตรงๆไว้ นะครับซื้อตรงๆไว้ ก็ดีเหมือนกัน นะครับ มีงวดหนึ่งผม มันเป็น10ตัวเนี้ยมันออก00นะงวดนั้น นะครับอันนั้นก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่00แต่ตัวที่อันนั้นมันก็น่าจะเป็นพวก3ชุดนี้นะ3ชุดนี้ ที่ว่าน่าจะเอาไปนั่นแต่เลข0นี่เด่นมากนะครับเด่น มันไปติดเลขวิ่งอยู่นะครับติดเลขวิ่งของเราอยู่เนี่ยเห็นไหมเด่น8 9 0อันนี้เป็นเลขบนนะเด่น คิดว่า0น่าจะติดเลขบนตัวหนึ่ง ส่วนตัวผมนะ เลข5 0กับ5หาใส่อีกตัวหนึ่งนะครับให้0กับ5นะหาใส่อีกตัวหนึ่ง ไม่เลข3ก็เลข4แหละนะเดี๋ยวผมจะจับ3ตัว3ตัวบนอยู่นะครับ อาจจะเอาเลข4หรือเลข3ใส่ หรืออาจจะเป็นเลข9อีกตัวหนึ่งก็ไม่แน่นะครับ เลขบนนี่0กับ5ผมคิดว่า น่าอย่างน้อยติดแน่ๆแหละ1ถึง2ตัวเนี่ยไอ้0กับ5นี่ หรือว่า1จะมานะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือคลิปนี้นะเอา4ชุดบนล่างนี้มาฝากเฉยๆนะ บางท่านก็อาจจะมีวิธีทำของท่านไปต่อยอดอีกทีหนึ่งนะแต่มันออกไม่ห่างไกลจากนี้นะครับแน่นอน นะครับ ห่าง ออกเนี่ยไม่ห่างจากตรงนี้แน่นอนนะครับ อาจจะเพิ่ม1แต้มลด1แต้มอะไรประมาณนี้ นะหรืออาจจะออกตรงนะครับ เน้นย้ำว่า อาจจะออกตรงก็ได้นะครับ โอเคนี่เป็นชุดโครงสร้างนะครับ เอาไปตัดไปคัดกัน นะซึ่งผมก็ยังหาวิธีตัดวิธีคัดไม่ได้เลยนะไอ้เลขไอ้ชุดเนี้ย ปีก่อนนะปีก่อนหลุด2ครั้งปีที่แล้วหลุด1ครั้งนะปีนี้ยังไม่หลุดนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเดือน2เดือน3เดือน4เองนะยังไม่หลุด ปีก่อนนู้นหลุด2ครั้ง ปีที่แล้วหลุด1ครั้งปีนี้ยังไม่หลุดนะไอ้ชุดนี้ บน ล่าง ตรงกลับไม่รู้แต่ซื้อยังไง อย่างบางท่านอาจจะชอบอะไรอ่ะ95อย่างเงี้ยมันไม่มี95ก็อย่าไปซื้อ ซื้อก็ซื้อได้นะแต่อย่าไปซื้อเยอะ9 9 0 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5ถึง98เลยล่ะเพราะว่า ชุดโครงสร้างเขาไม่มีเลข9งวดนี้ นะครับไม่มี ก็ให้ลดน้อยๆลงนะหวยออกเขาว่ากันบางท่านก็เด่น9อยู่นะผมก็เข้าใจ9เขาก็อาจจะมาได้แต่9มาเขาอาจจะมาบนหรืออาจจะมาล่างแต่ภายในชุดเนี้ย ติดแน่นอนนะครับ ไม่บนก็ล่างหรือทั้งบนทั้งล่างนะครับอันนี้ผม กล้ารับประกันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพระเอกของช่องอยู่แล้วนะสถิติเดินยาวเดินดีมากนะครับหาตรงหาแต้มอะไรไปตัดกันให้ดีๆนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอา4ชุด มาฝาก นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์เรามีเวลามาเจอกัน เยอะนะครับ บางท่านก็ทำงาน บางท่านก็ไม่ได้ทำงาน บางท่านอาจจะไปเดินตลาดอยากจะ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาฟันธงกันนะครับ เอาให้มันเหลือน้อยชุด วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่นะ21 22เนาะมีเวลาอีกหลายวันอยู่ แต่จะพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ จะ มาคำนวณแบบ ให้มันเหลือน้อยชุดให้นะครับ อันนี้ชุดล่างผมลงไว้แค่นี้แหละ นะ2 2 5 5อะไรพวกนี้เพราะว่ามันเด่น5กับ2อาจจะ ไม่ใช่ก็ได้ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง เลขบนก็ประมาณนี้นะครับ แต่ยังไม่ได้ตัดให้ เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับ วันอาทิตย์จะมาตัดให้นะ หลัก10หลักหน่วย แต้ม ถ้าแต้มชนกัน2สูตร3สูตรก็2 3 4 5 6นะ จริงๆมันเป็นพวกนี้แหละแต้มทั้งหมดนะแต่จะเอาตัวชนก็คือ2 3 4 5 6มาตัด คัดกันอีกทีหนึ่งนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ